เอาบรรยากาศสองข้างทางของญี่ปุ่นมาให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นทางที่ กำลังจะไปซื้อ ราเมงนะคะ อยากกินราเมงก็เลยจะไปซื้อราเมงที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นวิว ข้างทางนะคะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศ กำลังเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีฝน ก็อากาศก็จะเย็นสบายนิดนึงนะคะ ท้องฟ้าก็สวยเชียว เลยเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ที่ญี่ปุ่น ใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะ ร้านข้างหน้าเนี่ยค่ะและป้ายสีแดงๆใหญ่ๆนี่เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกลับมานะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านราเมง สวัสดีค่ะก็วันนี้ก็มาพบกับนี่อีกแล้วค่ะเที่ยวกับสะใภ้เจแปนนะคะ ก็วันนี้นี่ก็อยากกิน ราเมงนะคะ ก็เลย พากันมาซื้อราเมงนะคะ แล้วก็เอากลับไปกินที่บ้านนะคะ ซื้อ ใส่ถุงนะคะ ซื้อใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านนะคะ ตอนนี้ แฟนกำลังไปสั่งอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ เที่ยงเนาะที่ญี่ปุ่นก็เที่ยงแล้วลูกค้าก็จะ ค่อนข้างเยอะหน่อย ค่ะมาถึงเราก็เอามา อุ่นน้ำซุปใหม่นะคะแล้วก็ลวกเส้นนะคะนี่เราก็ กำลังลวกเส้นอยู่นะคะ ซุปบุตาซุป
醤油。
โชยุ
これ豚ナンプラー。
เป็นน้ำซุป โชยุนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ราเมง
うん。
บุตาโนราเมง
レストランのラーメン。テイクアウトしてね。テイクアウェイ。
อาหารกลางวันมื้อนี้นะคะ เกี๊ยวซะ
うん。
มาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม熱いな。
うん。
これね。何？
くれた。カリカリって。大根くれた。来てる？
うん。
あ、
うん。まあ、美味しいね。
醤油な。
うん。
美味しい。
うん。美味しいよ。
うん。
อร่อย อร่อยไหม
うん。อร่อย。
อันนี้เป็นราเมงที่ไปซื้อจากร้านนะคะ แล้วก็ ซื้อกลับมาทานที่บ้าน うん。豚柔らかいな。
うん。
いっぱいあるね、このラーメンショップは。
うん。
うん。この生駅の近くかな。大丈夫？
大丈夫よ。タケノコ。
うん。京都のラーメンは醤油がベースで、
うん。
豚のオイルをピッピッピッって入れる。
うん。
豆だね。辛い豆。
豆。
ピと豆だね。
うん。
レストランで食べると、ネギね、
うん。
フリーね。
うん。
ネギいっぱいいる。いっぱい。
ああ、
美味しい。美味しい。音がいいね。
そうね。
シュッシュッ。そうそうそう。シャキシャキシャキ。美味しいよね。で、これもフリーなんだよ。レストラン。中にいっぱいある。